สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ DK Auto Review ช่องที่นำเสนอรีวิวรถยนต์แบบเจาะลึก ไม่ว่าจะเป็นรถใหม่รถยอดนิยม หรือเทคโนโลยียานยนต์ล่าสุดหากคุณชื่นชอบการอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดรีวิวสุดพิเศษจากเรา วันนี้เรามีรถกระบะรุ่นใหม่มารีวิวกันกับ Isuzu D-Max LSE 3.0 TD ซึ่งเป็นหนึ่งในกระบะที่ได้รับความนิยมอย่างมากในตลาด ด้วยความแข็งแกร่งเทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมเราจะพาคุณไปดูทุกจุดเด่นของรถคันนี้แบบจัดเต็ม เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก Isuzu D-Max LSE 3.0 TD มาพร้อมกับรูปลักษณ์ที่ดูดุดันและพรีเมียม กระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่เสริมด้วยไฟหน้า LED Bi-Beam ที่ให้แสงสว่างคมชัดพร้อมระบบเปิดปิดอัตโนมัติกันชนหน้าถูกออกแบบมาให้ดูแข็งแกร่งและช่วยเพิ่มแอโรไดนามิกของตัวรถ ด้านข้างมีเส้นสายตัวถังที่เฉียบคมและช่วยให้รถดูมีมิติมากขึ้น มาพร้อมล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้ว ที่ให้ทั้งความสปอร์ตและความทนทาน ทางด้านท้ายของรถมาพร้อมไฟท้าย LED Signature Light ที่ออกแบบให้ดูโฉบเฉี่ยวและทันสมัย ฝากระบะท้ายออกแบบใหม่ให้เปิดปิดได้สะดวกขึ้น เสริมด้วยกันชนท้ายที่แข็งแรงพร้อมเซ็นเซอร์ช่วยจอดทำให้การถอยรถเป็นเรื่องง่ายขึ้น เข้าสู่ภายในห้องโดยสาร Isuzu D-Max LSE 3.0 TD ออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบายและความหรูหรา เบาะนั่งหุ้มหนังคุณภาพสูงปรับไฟฟ้าได้หลายระดับคอนโซลกลางออกแบบใหม่พร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด 9 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงรอบทิศทางให้ประสบการณ์การฟังเพลงที่ยอดเยี่ยม นอกจากนี้ยังมีมาตรวัดเรือนไมล์แบบดิจิทัลที่สามารถปรับเปลี่ยนข้อมูลการแสดงผลได้ตามต้องการ ระบบปรับอากาศเป็นแบบอัตโนมัติแยกอุณหภูมิซ้ายขวามีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง เพิ่มความสะดวกสบายสำหรับทุกที่นั่ง นอกจากนี้ยังมีที่ชาร์จไร้สายพอร์ต USB และช่องเก็บของที่ออกแบบมาให้ใช้งานได้ง่ายและสะดวก ในเรื่องของสมรรถนะ Isuzu D-Max LSE 3.0 TD ใช้เครื่องยนต์ดีเซล 3.0 ลิตร เทอร์โบให้กำลังสูงสุด 190 แรงม้า แรงบิด 450 นิวตันเมตร ระบบส่งกำลังเป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด ตอบสนองได้อย่างดีเยี่ยมไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในเมืองหรือทางไกล ระบบช่วงล่างได้รับการปรับปรุงใหม่ ทำให้การขับขี่นุ่มนวลมากขึ้นแต่ยังคงความแข็งแกร่งในสไตล์รถกระบะ ด้านระบบความปลอดภัย Isuzu D-Max LSE 3.0 TD มาพร้อมเทคโนโลยีความปลอดภัยขั้นสูง เช่นระบบเบรก ABS EBDBA ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว ESC ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน HSA และระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน HDC นอกจากนี้ยังมีระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบเตือนจุดอับสายตาและกล้องมองภาพรอบคันที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่ อีกหนึ่งจุดเด่นของ Isuzu D-Max LSE 3.0 TD คือความประหยัดน้ำมันเครื่องยนต์ได้รับการปรับจูนให้มีอัตราการเผาไหม้ที่มีประสิทธิภาพ ลดการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมทำให้เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับทั้งการใช้งานในเมืองและการขับขี่ทางไกล สำหรับราคาของ Isuzu D-Max LSE 3.0 TD นั้นอยู่ในช่วงที่คุ้มค่ากับสิ่งที่ได้รับ ด้วยดีไซน์ที่โดดเด่นเทคโนโลยี ทันสมัยสมรรถนะยอดเยี่ยมและระบบความปลอดภัยครบครันทำให้รุ่นนี้เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดในตลาดรถกระบะขณะนี้ สรุปแล้ว Isuzu D-Max LSE 3.0 TD เป็นรถกระบะที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานทั่วไปและการขับขี่แบบออฟโรด ไม่ว่าคุณจะต้องการรถที่มีสมรรถนะสูง ขับขี่สบาย หรือเน้นเรื่องความปลอดภัยรุ่นนี้ก็สามารถตอบโจทย์ได้อย่างครบถ้วน หากคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ความคิดเห็นของคุณเกี่ยวกับ Isuzu D-Max LSE 3.0 TD ไว้ด้านล่าง และถ้าคุณไม่อยากพลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ กดติดตาม DK Auto Review แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ